มันต้องการความถี่ต่ำแค่บริเวณเนี้ย ผมเลยวางแบบ Asymetric sub สวัสดีครับอุ้ยซาวแมนครับ ทราบไหมว่าการออกแบบระบบเสียงที่ดีนั้นนะครับ นั่นคือรากฐานของทุกอย่าง เสียงจะดีได้มันขึ้นอยู่กับการออกแบบจัดวางทั้งหมดนะครับ ส่วนการปรับแต่งการวัดปรับจูนนั้นเป็นปลายเหตุแล้วนะครับ
Oui Sound Designer.
แน่นอนนะครับ เวลาเราออกแบบระบบเสียงเราจัดการกับความกว้างของลำคลื่นของลำโพง ชนิดใดก็แล้วแต่ลำโพงเสียงกลางสูงที่เราเรียกลำโพงเสียงต่ำที่เราเรียกนะครับ ในอุดมคติเราพยายามให้เกิดจุด sweet spot ก็คือจุดเสียงดีนั่นแหละทั่วงานนะครับ จุดเสียงดีทั่วงานทั่วพื้นที่นะครับ ในลำโพงเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น point source หรือ line source ที่เป็นลำโพง line array อะไรก็ตามนะครับ ก็จะมีมุมครอบคลุมที่อยู่ในสเปคเห็นไหมมุมแนวตั้งมุมแนวนอนเราก็เอามุมนั้นแหละมาคิดตามค่าอัตราส่วนของพื้นที่แบ่งอัตราส่วนพื้นที่ออก ในเรื่องของอัตราส่วนรูปร่างที่เกิดขึ้นหรือเรียกว่า forward aspect ratio แล้วก็วางให้ทั่วพื้นที่ การวางนั้นก็จะมีรูปแบบการวางต่างๆ วางเป็น array ไหมวางเป็น point destination ไหม แล้วก็มีการต่อระยะอย่างไรอะไรก็ว่าไปนะครับ เพื่อให้เกิดการครอบคลุมที่สุด เพราะฉะนั้นลำโพงเสียงต่ำก็เหมือนกันที่จะพูดถึงวันนี้นะครับ ในการบังคับทิศทางใด ๆ นะครับ ไม่ว่าแหล่งกำเนิดนั้นจะเป็น point source หรือ line source อะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อใดที่เรามีการบังคับทิศทางเนี่ย แน่นอนสิ่งที่เราได้มาก็คือค่า directivity index ค่า directivity index ก็คือค่าดัชนีความถี่เชิงกลนะครับ ที่มันได้เพิ่มมาจากการบังคับทิศทาง อย่างเช่นลำโพงเสียงแหลมเรามีปาก driver ที่มันแคบลงนะครับเราก็จะได้ค่า directivity index เพิ่มจากปาก driver เสียงแหลมที่มันแคบลงนี่แหละ มันก็จะมีความเข้มบางพลังงานความถี่เพิ่มขึ้นนะครับ เสียงกลาง เสียงต่ำก็ลักษณะเดียวกัน ทีนี้ลำโพงซับวูเฟอร์เสียงต่ำอย่างเช่นที่เห็นด้านหลังของผมนี้นะครับ ผมวางแบบ asymmetric sub แน่นอนอย่างเช่นงานนี้มันเป็นงานวิ่ง เนี่ยมันต้องการลำโพง มันต้องการความถี่ต่ำแค่บริเวณเนี้ย บริเวณลู่วิ่งเนี่ยนะครับ ซ้ายและขวาเนี่ยมันไม่ต้องการความถี่ต่ำนะ มันต้องการแค่นี้บริเวณลู่วิ่ง หน้าและหลังเราวางลำโพงให้ไงให้เกิด การครอบคลุม เพราะนั้นผมเลยวางแบบ asymmetric sub ก็คือวางหันหลังชนกันเพื่อให้มันเกิดการบังคับทิศทางและกระจายตัวแบบไม่สมมาตรเราเรียกว่า asymmetric นะครับ เพราะฉะนั้นการบังคับทิศทางโดยทั่วไปเราก็จะบังคับอย่างท่านที่เคยเรียนเราก็จะทำ invert stack เป็นรูปแบบ cardioid ใช่ไหมครับ1ต่อ1 2ต่อ1 3ต่อ1ก็แล้วแต่เอาไปหันหลังไว้กลางไว้ล่างไว้บน นะครับ อันนี้ก็จะออกไปด้านหน้าอย่างเดียว หรือเราจะทำ garden sub เป็น2 layer หันหลังlayer หลังกับ phase หน่วง delay อะไรก็ว่าไปเป็น wide cardioid หรือเราจะทำ end fire end fire ก็จะเป็น super cardioid นะครับ ไม่ว่าจะวางหรือแขวนหรือเราจะ บีบความกว้างของลำคลื่นให้แคบลงเราทำเป็น sub array เพื่อได้พลังงานความถี่เชิงกลบางคลื่นลดการแทรกสอดอะไรก็ว่าไป อย่างเช่นหน้างานแบบนี้นะครับเห็นไหม รูปวิ่งด้านหลังมันเหมาะกับ ความกว้างของลำคลื่นที่ไม่สมมาตรนะครับ มันเหมาะกับความกว้างของลำคลื่นที่มันไม่สมมาตรพอมันไม่สมมาตรเราก็ออกแบบเป็น Asymetric sub นะครับไอ้ที่กล่าวมาเบื้องต้นมันเป็น symmetric sub ก็คือแบบสมมาตร เพื่อที่จะบีบปริมาณพลังงานความถี่เชิงกลนะครับ ให้มันอยู่ในโซนที่เราต้องการ เพราะนั้นเมื่อเราบีบมันเสร็จสรรพมันได้อะไร มันได้ directivity index เพิ่มใช่ไหมครับ ก็คือดัชนีความถี่เชิงกล เพราะนั้นมันจะมีพลังงานบางความถี่เพิ่มขึ้นอัตโนมัติบางความถี่ครับ สำหรับท่านที่เคยเรียนกับผมนะสิ่งสำคัญเวลาเราจะออกแบบ บังคับทิศทางกระจายเสียงมุมลำโพงใดๆ เวลาที่จะบังคับให้กว้างหรือแคบเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับค่า directivity index ก็เรียกว่าดัชนีความถี่เชิงกลนะครับ ว่าจะ ให้มุมลำโพงหรือความถี่ใดเพิ่มขึ้นหรือลดลง ได้ด้วยการบังคับทิศทางนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ
อ้อ
ระยะของ Asymetric sub ก็คือหันหลังชนกัน วัดระยะไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของความถี่ใดก็แล้วแต่ที่เรากำหนดเป็นความถี่กลางก็ได้ หรือจุดตัด cross ก็ได้นะครับ จุดตัด cross ก็ได้เนี่ยเราวัดหน้านะครับ เราวัดหน้าเนี่ยจนถึงหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ได้ไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของความถี่ที่เราเลือก อาจจะเป็นจุดตัด cross ก็ได้ หรือความถี่กลางก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับเราต้องการความกว้างของลำคลื่นเนี่ย บีบเป็น asymmetric แค่ไหนนะครับของความถี่ใดบ้างแบบอันนี้ก็หันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้น แต่เสียงมันจะออกมาอย่างนี้นะครับ หน้ากับหลัง พอรวมกันสองข้างมันก็บีบเป็น ให้อยู่เฉพาะโซนตรงกลาง โอเคนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า asymmetric sub นะหรืออย่างงานในฮอลเวลาเราทำ symmetric ก็คือแบบสมมาตรหันหน้าเข้าหากันไม่เกิน1/4 lambda แขวนขึ้นข้างบนใช่ไหมครับมันก็ออกกระจายตัว อันนี้มันจะออกเป็นแบบไม่สมมาตรนะครับโอเคครับ อย่าลืมไปออกแบบนะครับ แล้วก็อย่าลืมทบทวนแนวคิดการออกแบบ ท่านที่เคยเรียนกับผมอย่าลืมทบทวนแนวคิดเรื่องการออกแบบนะครับ แนวคิดนี่สำคัญมากนะครับ แนวคิดนี่จะสร้างกระบวนการออกแบบให้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดที่ได้ไปอย่าลืมทบทวนแล้วก็ทดลองใช้บ่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจวิซาแมนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่อยากเรียนติดต่อมาได้เสมอนะครับ